มีการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นองคมนตรี องคมนตรี เป็นสองคำนำมาผสมกัน ที่เรียกว่าคำสมาสอะนะ เรามารู้จักคำว่าองคมนตรีว่าตั้งมาเมื่อใด ในประเทศไทยของเรา เฉพาะในประเทศไทยเนี่ย ตั้งกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 พอรัชกาลที่ 6 ก็มีองคมนตรีเหมือนกัน แต่ตั้งตามพระราชอัธยาศัย ฉะนั้นในสมัยรัชกาลที่ 6 มีองคมนตรีถึง 230 ท่าน พอสมัยรัชกาลที่ 7 ก็ตั้งเหมือนกัน และบวกกรรมการสภาองคมนตรีไปด้วย ก็มีหลายหลายฝ่ายละที่เป็นทั้งองคมนตรีและกรรมการสภาองคมนตรี ทีนี้พอมาเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 7 นี่แหละ มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ก็เลยยุบเลย ยุบองคมนตรีอย่างเนี้ย คือเรียกว่าตอนนั้นเหมือนกับปฏิวัติอะนะ รัฐประหาร พอมาสมัยรัชกาลที่ 9 เมื่อปี 2492 ก็มีการกำหนดให้มีองคมนตรีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละเป็นรากฐานที่มีองคมนตรี จนกระทั่งทุกวันนี้ เรามาดูกันว่าในสมัยรัชกาลที่ 9 เนี่ย ก็มีองคมนตรีสี่ท่าน ก็เป็นนักกฎหมายเสียสองท่านคือ เป็นนายกรัฐมนตรี คือนายสัญญา ธรรมศักดิ์ แล้วก็นายธานินทร์ กรัยวิเชียร นี่เป็นนักกฎหมาย พอมาคนที่สาม ท่านที่สาม เป็นพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ เป็นนายทหาร สี่ก็เป็นนายทหารก็คือ พลเอกสุรยุทธ์ พลเอกสุรยุทธ์นะ คนสุดท้ายก็คือคนที่ห้า นี่แหละก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มาเป็น องคมนตรี